สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะ วันนี้ฮะผมก็จะมีแผนเด็ดๆนะในสไตล์ Quick counter มาแนะนำกันนะ ก็จะออกไปทางแนวแผนเออสี่สามนะเน้นบุกโต้กลับเร็วนะ cut back ก็ได้ก็ยิ่งดีนะอ่าโอเคฮะถ้าว่าถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงนะ เราไปดูกันเลยดีกว่า
ที่จะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะก็มาต่อกันเลยดีกว่านะ Base team setting ที่ผมใช้นะจะเป็นของลิเวอร์พูลนะ ซึ่งมันก็จะเหมาะสำหรับสไตล์ Quick counter นะ ที่ผมจะเรียกใช้ โอเค แล้วก็มาเรียกเอ่อ base team setting เป็นของลิเวอร์พูลจากนั้นก็มาเรียกแผน default formation นะ แล้วก็มาเรียกโค้ชโค้ชที่ผมใช้เป็นโค้ช Quick counter นะ ในที่นี้ผมมีแค่สองคนนั่นคือแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็ชาบี้อลองโซแต่ว่าผมจะใช้เป็นชาบี้อลองโซแล้วกันนะ หรือว่าใครมีโค้ช Quick counter คนอื่นก็ใช้คนอื่นก็ได้ นี่ฮะรูปร่างหน้าตาฮะของสไตล์ Quick counter นะ สี่ สอง หนึ่ง สาม นี่ฮะก็จะมีกลางรับหนึ่งคนแล้วก็ ซี เอ็ม หนึ่งคนนะนะ แล้วก็กลางรุกหนึ่งคน โอเคฮะเริ่มจากเออผู้รักษาประตูกันเลยนะ ผู้รักษาประตูที่จะเหมาะในสไตล์ Quick counter ผมขอให้แนะนำเป็นสไตล์ Attacking Goalkeeper นะ นี่ผมเรียกเป็นดอนนารุม่าเลยนะ นี่ตอนนี้ก็ฟอร์ม B อยู่นี่ฮะ ก็สูงใช้ได้นะเซฟเซฟก็เซฟก็เอาเรื่องจัดนะ ถ้าฟอร์ม B ฟอร์ม A นะ แต่ว่าฟอร์ม C นี่ไม่แนะนำให้มาเล่นนะ เพราะว่าแหมตรงเป็นตุงนะถ้าถ้าเป็นฟอร์ม C นะ อ่าเนี่ย stat ก็ประมาณนี้นะ หรือไม่ก็เอาผู้รักษาประตูที่ตัวเองชื่นชอบแล้วกันนะ ชอบคนไหนก็เอาคนนั้นเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะสำหรับผู้รักษาประตูนะถ้าใช่แนะนำจริง เอาตัวที่เราชอบแล้วกันนะ เออ ดังนั้นนะ ถ้าเอาตามหลักนะ ผมก็ใช้เป็นดอนนารุม่านะ ซึ่งจะมาด้วยสไตล์ Attacking Goalkeeper ในส่วนต่อมาฮะในของเซนเตอร์ก็เหมือนเดิมนะ ผมก็จะใช้เป็นเอ่อ The Destroyer ยืนคู่กับ Build Up นะ ในที่นี้ผมใช้วาตารุเอนโดนะ นี่ก็เป็นร่างแจกฟรีนะ ก็มาในทีมลิเวอร์พูลก็เลยใช้เลยดีกว่านะ แต่ว่าวาตารุเอนโดนะก็มีข้อเสียที่ส่วนสูงนะ สูงแค่ร้อยเจ็ดสิบกว่านะ ไม่ถึงร้อยแปดสิบเองนะ นี่ฮะ stat ก็ถือว่าเอาเรื่องนะ เป็น The Destroyer ที่จ่ายบอลได้ดีนะ เนี่ยเกมรับ นี่เอาเรื่องเลยนะ แต่ว่าเสียเปรียบในเรื่องของการ tackling นะ นี่ประมาณนี้ speed แหม speed นี่จะดีกว่านี้นะก็ตามสไตล์แล้วกันนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ jumping ก็ถือว่าดีนะ นี่ฮะแล้วก็โอ้โห skill นี่ถือว่าเอาเรื่องเลยนะ มี skill วางบอลยาวด้วยนะ เออ ไม่ธรรมดานะสำหรับวาตารุเอนโดนะ และอีกหนึ่งคนที่ผมจะใช้นั่นคือเวอร์จิลฟานไดนะ เออ ก็มาด้วยทีมลิเวอร์พูลก็ใช้เวอร์จิลฟานไดเลยแล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่ผมจะเรียกใช้เป็น attacking fullback เลย ผมก็เรียกใช้เป็นอดัมโรบินสันเลยนะ ทีมลิเวอร์พูลเลยแน่นอนนะ ก็ขอลองเปลี่ยนตัวบ้างนี่ฮะ ก็ตามสไตล์นี้ attacking fullback ค่า stat ก็จะประมาณนี้นะ นี่สลับเอ่ออดัมโรบินสันนี่ผมก็เรียกใช้เป็นในสไตล์ attacking fullback นะสำหรับฝั่งขวา นี่ผมใช้เป็นเอ่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะ นี่ attacking fullback เหมือนกันก็จะใช้ในทีมของลิเวอร์พูลเลยแล้วกันนะนะ นี่นะผมก็เรียกใช้ skill จ่ายมีครบเลยนะ นี่อ่ะต่อมาฮะในส่วนของเอ่อ ดี เอ็ม หรือว่าตัวเกมรับนะ ผมก็จะเรียกใช้เป็นเอ่อแอคแมนนะทำไมถึงต้องเรียกใช้เป็นแอคแมนนะแอคแมนนะจะมีค่าเด่นๆคือเรื่องของเกมรับนะ ซึ่งมันจะทำลายจังหวะรุกนะของในฝั่งตรงข้ามได้ดีนะ ดังนั้นผมเนี่ยจะนำให้ใช้เป็นแอคแมนแล้วกัน ในส่วนของ ซี เอ็ม ก็จะมี สอง สไตล์ให้เรียกนั่นคือ Box to Box กับ Orchestrator นะอ่ามีให้เรียก สอง สไตล์ดังนั้นเลย นี่ฮะคือสไตล์ที่ หนึ่ง ก็เรียกเป็นสไตล์ Box to Box นะ Box to Box ก็จะเติมเกมรุกหน่อย แต่ว่าเวลาเกมรับมันก็จะโบหน่อยนะ ถ้ามันลงไม่ทันนะ นั่นคือชิปหายนะ แต่อีกหนึ่งสไตล์นะที่ผมแนะนำเลยนั่นคือ Orchestrator นะนี่ฮะ Orchestrator เนี่ยมันจะขึ้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ มันจะคอยเออไง คอยประคองคอย support เรานะ คอยทำที่หนึ่งสองมันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะสำหรับใครที่ไม่ค่อยชินสำหรับเอ่อ Quick Counter นะ ผมแนะนำให้เป็นสไตล์เออตัวนี้ก่อนนะสำหรับตำแหน่ง ซี เอ็ม นั่นคือเอ่อ Orchestrator นะ นี่ผมก็จะนี่ให้เลยใช้ร่างนี้เลยแล้วกันนะ นี่นะ นี่ก็จะเป็นร่างเปิดฟรีนะ นี่ ตัวนี้เลยนะ ผมก็ใช้เป็น Orchestrator หรือใครชอบเกมรุกก็ใช้เป็น Box to Box หรือ Hole Player ก็ได้ อ่ะอย่าพลาดหนึ่งถึงหนึ่งตัวที่ผมแนะนำเลยแล้วกันนั่นคือลูก้าโมดริชนะ ถ้าใครมีเออลูก้าโมดริชร่างนี้นะ เอามาใช้เลยนะ ไม่ต้องมาเก็บไว้นะสำหรับ Orchestrator นะ อ่า เป็นหนึ่งตัวที่แนะนำเลยแล้วกันนะ โอเคฮะ ในต่อมาฮะในตำแหน่งของกลางรุกตรงนี้ฮะ ตรงนี้ก็จะสำคัญหน่อยนะ ถ้าจะให้แนะนำจริงต้องเป็นสไตล์นี้ฮะ เดี๋ยวขอหาตัวก่อน เออ อยู่ไหนอยู่ไหน เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เห็นแล้วนี่ครับไมเคิลโอลิเซ่นะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมแนะนำนะ นั่นคือมาด้วย playing style hole player นะ ไมเคิลโอลิเซ่นะในสไตล์ hole player ก็จะเด่นในเรื่องการวิ่งหาช่องนะ นี่ เวลาเราตามที่หนึ่งสองเลยพวกนี้จะคอยเติมนะ คอยวิ่งทะลุช่องให้เราจ่ายได้ง่ายมากขึ้น ดังนั้นผมแนะนำเลยนะสำหรับเอ่อสไตล์ hole player ในกลางรุก โอเคฮะในส่วนต่อมาฮะก็จะเป็นปีกทั้งสองข้างนะ เออในที่นี้ถ้าตามเอาจริงๆแบบเล่นง่ายๆก็ต้องเป็นสไตล์ roaming flat นะ นี่ผมก็จะใช้เป็นลามินยาเมา และอีกหนึ่งตัวผมก็จะใช้เป็นเอ่อวินิซิอุสแล้วกัน เดี๋ยวขอปรับเปลี่ยนหน่อยนิดหน่อย โอเคฮะวินิซิอุสกับลามินยาเมาสองตัวนี้ฮะก็จะเป็นสไตล์ roaming flat นะ ก็จะเป็นปีกที่อิสระนะ ถ้าเป็นในสไตล์ของ Quick counter ก็จะวิ่งตัดเข้าใน ซึ่งมันจะทำให้เรา เออมีโอกาสในการทำประตูได้มากขึ้นนะ มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะในสไตล์ Quick counter นะ เพราะว่า Quick counter มันก็จะเน้นตรงกลางเป็นหลักนะสำหรับผมนะ เออ มันก็จะเล่นง่ายหน่อย เออ โอเคนะในส่วนตัวมาห้ากองหน้า ในส่วนของกองหน้าถ้าจะให้แนะนำจริงๆ ก็ต้องเป็นสไตล์ Goal Poacher นี่อย่างซองฮุงมินไหม นี่ซองฮุงมินนะในสไตล์ Goal Poacher ก็จะเล่นง่ายก่อนนะ แต่ว่าในที่นี้ผมก็จะท้าทายตัวเองหน่อย ผมก็จะเอาเออหลุยส์ซัวเรสร่างแจกฟรีร่างนี้นะ ซึ่งก็จะมาด้วยสไตล์เอ่อ Deep Lying Forward นะ นี่ฮะสำหรับหลุยส์ซัวเรสนี่ผมไม่มี epic นะก็เอาของฟรีไปก่อน ซึ่งก็มาด้วยสไตล์เอ่อ Deep Lying Forward แล้วมาดู stat นะ นี่เกมรุกก็ เก้าสิบห้า นะ Attack Awareness นี่ Finishing เก้าสิบสาม Heading แปดสิบสองถือว่าเอาเรื่อง Curve ก็เอาเรื่องนะ แปดสิบ กว่าๆแล้วมาดูตรงนี้ฮะที่ผมโชดชอบนะ speed หกสิบสี่ นะ speed ต้น เจ็ดสิบสี่ โอ้ยแทบร้องไห้นะ แทบไม่ต้องวิ่งนะ ดังนั้นนะผมก็จะหลุยส์ซัวเรสมาเล่นนะ เพื่อเพิ่มความท้าทายพูดง่ายผมก็มาแค่ cut back นะ ให้หลุยส์ซัวเรสนั้นจบสกอร์ ในส่วนเอ่อกับดักล้ำหน้านะ เปิดก็ได้ ปิดก็ได้ Attack Defense แบบเออ auto ปิดก็ได้ หรือจะเปิดก็ได้นะ แล้วแต่ความถนัดนะ แต่ส่วนตัวผมจะปิดเอ่อ auto attack ไว้ แล้วก็จะเปิดกับดักล้ำหน้าไว้ ในส่วนของเรื่องเตะมุมฮะ ในเรื่องของเตะมุมนี้ ก็ตามสบายนะ ผมก็จะเซนเตอร์ตัวที่โหม่งดีที่สุดไว้เสาแรกนะ เวลาเปิดโหม่งก็จะได้คมๆหน่อย อ่า โอเคฮะในส่วนของแท็กติกนะ แท็กติกผมก็จะ defense ไว้ ไม่โรดี้กำลังรับตัวนี้ก็จะเป็นเซนเตอร์สองตัวนี้นั่นคือวาตารุเอนโดแล้วก็เวอร์จิลฟันไดนะ ที่ผมจะ defense ไว้เพราะว่าสไตล์ Quick counter นะมันขึ้นสูงนะ ต้องขอย้ำอีกหนึ่งทีนะสไตล์ Quick counter มันมีโอกาสได้ประตูสูง และโอกาสเสียประตูก็สูงเหมือนกัน นี่ ในส่วน defense ที่ หนึ่ง ผมก็จะใช้เป็นเอ่อ counter target ใส่หลุยส์ซัวเรสไว้ แล้วก็ defense ที่ สอง เอาผมก็จะเอาไว้ใช้สำหรับ try marking นะ เออเอาไว้ mark กองหน้าฝั่งเขานะ โอเค หลังจากที่เราอัดแท็กติกหรืออะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยนะ ต่อไปฮะก็จะเป็นหน้างานแล้วก็วิธีการเข้าทำซึ่งผมก็จะทำให้ดูนะ เราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะเริ่มเกม นี่ในส่วนเกมรุกผมก็ จะพยายามเจาะตรงกลางให้มันได้นะ ถ้ามันเจาะไม่ได้จริงก็จะ เปิดออกข้างแล้วก็เปิดโหม่งนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แม่จังหวะแรกก็นะ ล้ำหน้าไปก่อนเลยนะ น่าเสียดายฮะ เขาได้เป็นลูก เตะขึ้นมานะนี่ ก็ไปเรื่อยก่อนนะใจเย็นนะสไตล์ Quick counter อย่าไปใจร้อนนะ ยิ่งใจร้อนหลังยิ่งรั่วนะ นี่ฮะบอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์โน ออกข้างมาโตนารี่ โรดี้ตัดได้ฮะ อืมอเล็กซานเดอร์โนนี่ตัดได้โตนารี่ โอ้โหเขาทำชิ่งเร็วฮะ แทงมาสวยฮะเมลอน เปิดลามินยาเมาแทงลูกนี้สวย ให้มาเล่นมาเล่นโอ้โหลูกนี้แทงไม่เข้าฮะ อืม จ่ายลูกนี้ยังติดอยู่ บอลอยู่ที่เป๊ปโกเรล่า แทงลูกนี้สวยขอปั่นหน่อยละกันเรียบร้อยครับสำหรับหลุยส์ซัวเรส นี่ฮะ speed ใช้ไม่ต้องเยอะนะ ขอให้แค่วิ่งทำช่องแล้วก็จบสกอร์คมๆพอฮะ ประมาณนี้นะ ผมก็จะเน้นเออเรื่องบอลกับพื้นเป็นหลักหน่อยนะค่อยๆเจาะค่อยๆกินไป ไม่ต้องมีซีเรียสอะไรในส่วนเกมรับผมก็ใช้เป็นเออสไตล์ match up นะดักบอลนะ หรือว่าใครชอบเป็นสไตล์ pressing ก็ได้เหมือนกันนะกด match up กด match up แช่ไว้แล้วก็วิ่งเข้าหานะมันก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าหลังก็น่ามีโอกาสรั่วสูงนะแค่นี้ก็ยังรั่วอยู่เลยนะ โอ้โอ้ก็จะโดนนะครับบอลอยู่ที่วินิซิอุสจ่ายติดนะครับเวอร์จิลฟานได สวยออกข้างมา มาเล่นฮะ แผงลูกนี้สวยมาแล้ว สวยฮะตายตัดลูกนี้เมลอนคัดหมูอย่าคัดลูกนี้นะเสียดายฮะบอลเข้ามือจอร์แดนพิฟฟอร์ด ออกข้างมาอ้าวได้สวยฮะลามินยาเมาโอ้โหใช้ความพิ้วไม่ได้ และเป็นเกมโต้กลับอ้าวตัดได้อยู่ฮะลามินยาเมา โอ้โหจ่ายลูกนี้แทบไม่ต้องอะไรมากเสียบอลฮะ อืมล้ำหน้าอีกต่างหากนะน่าเสียดายนะสำหรับลูกนี้ โอ้โหแทบร้องไห้ฮะจ่ายลูกนี้ โอเคฮะได้ลูกเตะฮะเตะโดยจอร์แดนพิฟฟอร์ด เตะมาลูกนี้ โอ้ยโอ้ยจะโดนนะฮะบอลที่ เฟรนกราเซียแหมอ่านยากหน่อยนะ โอเคฮะก็พยายาม ต่อบอลไปนะแต่ว่าเจอ pressing อย่างหนักนะแหมจ่ายบอลเสียจนได้นะ เขาไปได้ลูกทุ่มมาฮะทุ่มโดยอเล็กซานเดอร์โน ปื๊บไล่ press แต่ตอนนี้แหมไล่ press ได้ตัวน้อยกว่า ต้องถอยมาดักบอลก่อนฮะโอเคดักสวยฮะฟลักกเซีย บอลอยู่ที่เมลอน นะอ่านที่ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะเออช่างเถอะนะ บอลอยู่ที่โรดี้ฮะ โรดี้โรดี้เคสวย ไมเคิลนูริเซ่ออกข้างมาสวยให้ให้ลามินยาเมา ลามินยาเมาลามินยาเมาทำยังไงเลี้ยงตัดเข้าในมา ขอคัดลูกนี้หน่อยแหม่ ยิงติดบล็อกนะสำหรับไมเคิลโอลิเซ่ เราได้เป็นลูกเตะมุมฮะอย่าขอใช้สูตรหน่อยฮะ โอเคยิงเรียงแถวกันหน่อย ปาดมาเบาๆฮะอเล็กซานเดอร์โน โอ้ยเข้าลูกนี้แทบร้องไห้ฮะ แต่เปิดมาฮะจอร์แดนวิฟอร์ด บอลอยู่ที่คริยานเอ็มบัปเป้ ยังไงฮะกูแล โอเคดักสวยโรดี้จ่ายลูกนี้ มาเล่น ปึ๊บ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 เลี้ยงขึ้นมาเราเพื่อนเติมไม่ได้ให้เจอเพจเร็วจากโตนารี โอ้จ่ายลูกนี้สวยฮะ แย่แล้วฮะจะโดนก่อนหรือเปล่านี่ดักสวยฮะโรดี้ บอลอยู่ที่ ไนลอน ออกข้างมาฟรากาเซีย มาเล่น
Two added minutes has been indicated.
ปึ๊บปึ๊บออกข้างมา ยกมาลูกนี้แม่ไม่ได้ลุ้นเลยฮะ ได้เป็นลูกเตะมุม จะเปิดโดยอเล็กซานเดอร์หนุ่มเดิมฮะเดี๋ยวขอครั้งที่สองหน่อย แหมครั้งแรกปัดเบาไปนิดนึงนะไปเข้ามือจอร์แดนวิฟอร์ด ปัดมา โอ้โหก็ยังเข้ามืออยู่นะแหมออกมาตัดบอลดีเหลือเกินนะสำหรับจอร์แดนวิฟอร์ดนะ แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนั้นและทีมเราก็ยังนำอยู่นั้นหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอเคฮะมาดูครึ่งที่สองกันต่อฮะ ก็จะเล่นเหมือนเดิมนะพยายามดักบอลนะสไตล์ผมก็จะเป็นการดักบอลนะ จะไม่ค่อย pressing เท่าไหร่นะ pressing แล้วหลังมันรั่วนะ pressing ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอเคบอลอยู่ที่หลุยส์ซัวเรสแหมจ่ายลูกนี้ติดฮะ และเป็นเกมโต้กลับ โอ้ยแทงมาลูกนี้ อยากร้องไห้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนเอาหรือเปล่าฮะบอลอยู่ที่วินิซิอุส ดักสวยไมเคิลโอลิเซ่แทงมาลูกนี้ยังติดอยู่ฮะ อืมเขาก็จะจะพยายามเจาะตรงกลางเหมือนกันนะ วางยาวมาฮะให้รามีมาไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ยบอลอยู่ที่ไมเคิลโอลิเซ่ โรดี้ออกข้างมาให้ฟรักกาเซีย แทงลูกนี้สวยฮะ มาแล้วมาเล่นคัดมาลูกนี้ให้หลุยส์โซเลสเรียบร้อยนะ tap in ลูกนี้ แม่หลุยส์โซเลสไม่ต้องทำอะไรให้รอจบสกอร์อย่างเดียวนะ นี่ก็ถือว่าคมนะสำหรับร่างแจกฟรีนะแต่ว่าต้องรู้วิธีการใช้งานหน่อยนะ นี่ฮะคัดมาลูกนี้แล้วก็แปย้อนเสาสองนะเรียบร้อยฮะสำหรับหลุยส์โซเลส
After fifty-nine minutes,
โอเคขึ้นนำแล้วสองลูกนี่
Luis Suarez.
มาอยู่ที่ไมเคิลโอลิเซ่ยกมาลูกนี้สวยฮะให้ลามินยามาล ลามินยามาลปึ๊บปึ๊บนี่รอจังหวะอยู่ฮะให้
This match was
อเล็กซานเดอร์โนยกมาลูกนี้ ยังสกัดออกมาได้ บอลอยู่ที่คิริยันเปเป้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนเอาฮะ โอ้ยโอ้ยโดนทำชิงหนึ่งสองแล้วแย่แล้วแบบนี้ยกมาลูกนี้ยังติดเซฟอยู่สามลูกนี้โอ้ยแทบร้องไห้ฮะ ดอนลาดูมาฮะปัดไม่ออกนะ เออแล้วลูกสามนี่ยืนดูเลยนะแหมไม่คิดจะทำอะไรเลยนะโดนเออคิริยันเปเป้ล่างแจกฟรียิงนะแหมแทบร้องฮะ
The goal scorer for Besiktas
โดนยิงลูกนี้แหมต้องตั้งสติหน่อยฮะ
after sixty-seven minutes is
โดนตีไข่แตกนะฮะสองประตูต่อหนึ่งจากคิริยาเดมปเป้
number nine, Kylian Mbappe. Substitution on the field,
บอลอยู่ที่ฟัสกาเลเซีย
number nineteen,
แทงเข้ากลางมา
Coming on to replace him is
บอลอยู่ที่โร ดี้ให้ออกข้างมาให้อเล็กซานเดอร์โน
number ten, Mohamed Salah.
แทงลูกนี้สวยให้โมเมดซาร่าคัดมาลูกนี้เรียบร้อยสิครับหน่วยโซเลนฮัตทิกไปเลย นี่ประมาณนี้นะ รูปแบบเกมรุกก็จะ cut back ก็ได้หรือว่าจะเจาะตรงกลางตรงก็ได้หรือจะเปิดหมดก็ได้ได้หมดเลยนะอยู่ที่การฝึกซ้อมแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นนำแล้วนะสามประตูต่อหนึ่งนะ เออต้องเอาเรื่องแล้วเอาแทงมาลูกนี้ให้หลุยโซเลสหน่อย แหมแทบร้องไห้ฮะหลุยโซเลส speed ยิ่งไม่มีอยู่นะยิ่งมาแทงบอลวันนี้ก็เรียบร้อยสิครับ โอเคตอนนี้ก็ต้อง ดักบอลดีๆหน่อยนะ โอ้แย่แล้วครับแบบนี้ จะไปยังไง ปึ๊บปึ๊บทำชิ่งโอ้ยโอ้ยจะโดนเอาแต่ทิ้งขึ้นไปก่อนฮะ ปึ๊บปึ๊บ ยกมาลูกนี้แหม แย่แล้วครับแบบนี้ เขาก็พยายามจะต่อบอลสู้กับเราอยู่นะ บอลอยู่ที่ดูโน่เมนเดส ไรอัน จามูซิล่า ออกข้างมา พยายามปิดอยู่นะรู้ตัวเนี่ยจะเปิดอยู่นะโอ้โอ้ยจะโดนเอา แทงลูกนี้ให้หลุยส์ซูเรส จ่ายออกมา สวยอืม speed ตามไม่ทันนะ และเป็นเกมโต้กลับฮะ บอลอยู่ที่คิริยานเปเป้ โอ้ยโอ้ยจะโดนเอาฮะบอลอยู่ที่วินิซิอุส หักหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้โอ้ยร้องไห้เลยนะ เจอวินิซิอุสยิงนะร่างใหม่หรือเปล่านะทำไมยิงคมแบบนี้ว่าแล้วฮะร่างใหม่นี่เองนะ โอ้ยแทบร้องไห้ฮะ เมื่อ กี้กด max up ไปบังเลยนะว่าปิดไม่อยู่นะ
The goal scorer for Besiktas after eighty-nine minutes is
เจอยิงทะลุช่องจนได้นะ
number seven,
โอ้แย่แล้วฮะจะโดนตีเสมอท้ายเกมหรือเปล่านะแบบนี้ร้องไห้เลยดีกว่านะ
Vinicius Junior. Substitution on the field,
โอ้ยต้องเตะทิ้งขึ้นมาก่อน
number seventeen, Malen. Number twenty-two,
แย่ละแย่ละฮะแบบนี้โอ้โหลวนแล้วฮะ
Olise. Coming on the field,
เตะทิ้งขึ้นมาฮะ
number eighteen,
ทดเวลาหกนาที
Vinicius Junior.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนเอาโอเค
Number fourteen, Bruno Fernandes.
แทงมาหลุยส์ซูเรส
Six added minutes has been indicated.
โอ้ยไม่ได้ ตัดบอลได้อยู่ฮะวัตารุเอนโด แล้วก็จบเกมไปนะแบบรอดตายนะ ทีมเราก็ชนะไปได้นะสามประตูต่อสอง โอเคฮะ ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผน Quick Counter นะ base team setting ของลิเวอร์พูลนะ ที่มาด้วยระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะ ก็เล่นประมาณนี้นะ ก็จะเน้นออกเรียบเส้นแล้วก็ตบ cut back มาอะไรพวกนี้นะ มันก็จะเด่นในจุดพวกนี้ซะมากกว่านะ เพราะว่าถ้าจะไปเกาะเออจอดตรงกลางนะ ซึ่งกองหน้ามีตัวเดียวนั่นคือหลุยส์ซัวเรสมันซึ่งก็จะลำบากหน่อย ถ้าจะให้แนะนำนะ ให้ cut back นะ น่าจะง่ายสุดนะ ออก cut back ทำที่หนึ่งสอง cut back นะง่ายเลยนะ ให้หลุยส์ซัวเรสที่เป็นสไตล์เออ deep lying forward คอย touch back นะ ก็จะง่ายกว่าเล่นง่าย ซะส่วนใหญ่อะนะ เออ แต่ว่าปัญหามันคือเกมรับนะ เกมรับก็ต้องฝึกเล่นกันด้วยนะ เออ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเผื่อจะขึ้นดีหนึ่งกับเขาบ้าง ก็เอานะนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ